ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับพบกับผมในช่อง Nubla Collector TV เช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะอยู่ในห้องที่ผมถ่ายรีวิวตลอดนะครับ นี่ครับโต๊ะรีวิวอยู่ตรงนี้ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีกองของเล่น Mattel ที่ผมทิ้งกล่องเปล่าไว้นะครับ ถ้าสงสัยว่าทำไมกล่องเปล่ามันเยอะขึ้นนะ เพราะว่าผมซื้อของเล่นใหม่ๆมา แล้วผมไม่ได้รีวิวอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีอยู่ไม่กี่ตัวหรอกครับ ประมาณ 2-3 ตัวมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ผมไม่ได้รีวิวเพราะว่า 1 ผมขี้เกียจ 2 ผมกลัวมีดราม่า เพราะว่าเคยมีคนมาด่าผมแต่ช่วงหลังๆนี้มันก็จะไม่ค่อยมีแล้วมันหายไปแล้วนะครับ ก็ดีแล้วครับ ก็วันนี้ผมจะมาทำคลิปอัปเดตของสะสมทั้งหมดที่ผมมีตอนนี้นะครับ ซึ่งของเล่น Mattel ที่ผมไม่ได้รีวิวนั้น ผมจะเอามาให้ดูในคลิปนี้เลยนะครับ ก็จะมีอะไรกันบ้างครับ จะมีอะไรใหม่ๆมาก็ไปดูกันเลยนะครับไปโอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในห้องที่ผมถ่ายรีวิวตลอดครับ นี่ครับตัวรีวิว ก็จะรกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเอาของที่อยู่ในห้องพระ พวกห้องเก่าๆอะไรเงี้ยครับ มาเก็บไว้ในห้องนี้ ตรงนี้จะเป็นกล่อง เลโก้ครับ แล้วก็กล่องไปรษณีย์ ตรงนี้ที่วัดส่วนสูงของผมก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ซึ่งตอนนี้ส่วนสูงผมเพิ่มมาแค่เซนเดียวครับ เป็น 181 เซนติเมตรครับ จากครั้งที่แล้วที่ผมบอกว่าผมสูง 180 ตอนนี้เปลี่ยนเป็น 181 แล้วนะครับ โอเค ทางนี้ก็จะเป็นกล่องของเล่น Mattel เปล่าๆครับ ซึ่งจะเห็นว่ามีกล่องของเล่นใหม่ๆด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปดูข้างนอกอีกทีครับ ก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นแทมโพลีนนะครับ ซึ่งแทมโพลีนนี้ผมกระโดดทุกครั้งหลังกลับจากโรงเรียนนะครับ ผมกระโดดเพราะว่ามีคนดูนะครับ เหยียดว่าผมตัวอ้วนหน้าตาทุเรศไม่เห็นหล่อเลยอย่างเงี้ยลดน้ำหนักบ้างไหม ผมเลยคิดว่าผมก็อ้วนไปจริงๆ ผมเลยต้องมากระโดดอย่างเงี้ยครับ ผมกระโดดทุกครั้งหลังกลับจากโรงเรียน ผมจะทำงานบ้านกวาดพื้นถูพื้นก่อนแล้วค่อยมากระโดดวันละ10 นาทีทุกครั้งนะครับ ตอนเย็นผมจะกระโดดแต่ตอนเช้าผมจะกินน้ำมันมะพร้าวครับเพื่อลดไขมันหน้าท้อง ผมพยายามทุกวิถีทางเพื่อจะลดน้ำหนักผมให้ได้ครับ ซึ่งตอนนี้หน้าตาผมก็แทบไม่เปลี่ยนเลยนะครับ แต่หุ่นผมครูผมทักว่าตัวผมผอมลงครับ ครูหลายคนเลยครับทักว่าผมผอมลง ถือว่าได้ผลระดับหนึ่งครับ แต่เหนียงผมยังไม่หายไปเลย ก็จะกระโดดไปเรื่อยๆครับ จนกว่าผมจะผอมดีนะครับ โอเค ไปกันเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นโต๊ะของสะสมของผมในตอนนี้นะครับ ก็จะมีบางตัวเพิ่มเข้ามานิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องพัสดุที่ผมจะเอาไปส่งในวันจันทร์นะครับ นาฬิกา อันนี้เป็นนาฬิกา G-Shock ที่ผมได้มาจากพ่อครับ แล้วก็กระเป๋าตังค์ผม หน้ากาก กุญแจบ้าน ถ้าอันนี้สงสัยว่าเป็นแผ่นคืออะไร เป็นแผ่นเกล็ดนะครับ สำหรับใช้ปั้นนะครับ เวลาผมจะปั้นอะไรผมก็จะใช้อันนี้พิมพ์นะฮะ คือเอามาแปะๆเอาแล้วก็ให้มันมีเกล็ดครับ มี3แผ่นนะครับ โอเคครับ ตรงนี้จะเป็น T-Rex Hardbowl เหมือนเดิมครับ ซึ่งผมไม่เอาเข้าพวกครับ น่าเกลียด หมวก Jurassic World กับอันนี้เป็นกล่อง T-Rex รุ่น 6 นิ้วที่ผมไม่ได้รีวิวนะครับ ผมซื้อมาจากเพื่อนนะครับ เพื่อนผมที่อยู่ในกรุงเทพเขาฝากหิ้วมาให้ครับ แล้วก็น้องตุ๊กแกครับ T-Rex อัลโล แล้วก็คานโทรัสโทโรของ Takara tomy นะครับ ที่ผมไม่ได้รีวิว ตรงนี้ก็จะเป็นโมซาซอรัสตัวเดิมครับ อินโดมินัสเร็กซ์ซึ่งอันนี้เป็นตัวใหม่ครับ ผมซื้อมา เมื่อตอนเดือนธันวานะครับ ผมซื้อมาใหม่เพราะว่าไอตัวเก่านั้นสภาพไม่ค่อยดีแล้วครับ ผมเลยเก็บเงินซื้อตัวใหม่มาเลย คาโนทอรัสโทโรครับ แล้วก็อีโดแรปเตอร์ตัวเดิมครับ ที่ผมเคยรีวิวไป ไทเซราทอปโอเว่นและแคลร์บลูแล้วก็บัมปี้ของแมคโดนัลด์ที่ผม เอาไป repaint มานะครับ เพิ่ม detail เล็กน้อยครับ เนี่ยครับ แล้วก็มีบาริโอนิกส์แล้วก็ซูโคเมมัสที่ผมไม่ได้รีวิวนะครับ และอัลโลซอรัส แก้วน้ำ Jurassic World ครับ กับ ไอกาชาปอง T-Rex ที่ผมเคยรีวิวไป ตอนนี้เอามาดัดแปลงเป็นจุกแก้วน้ำแล้วนะครับ แล้วก็ขาตั้งกล้องที่ผมใช้ถ่ายรีวิวตลอด ลุงบักกับป้าโด แล้วก็ป้าเล็กซี่ตอนสาว แล้วก็ป้าเล็กซี่ตอนแก่ใน Jurassic World มีครบเลยครับ เอ้ยยังไม่ครบดีเหลือไอ้เขียวใน Jurassic Park ภาค 3 แล้วก็เจ้าตัวน้อยใน The Lost World อีกนะครับ อีก 2 ตัวก็ครบแล้ว แล้วก็อันนี้จะเป็นซีโนเซราทอป ส่วนอันนี้ก็จะเป็น พวกตัวที่มัน in scale ครับ พวกตัวจิ๋วครับ อันนี้ไงครับ T-Rex 6 นิ้วที่ผมบอกว่ามีครับ ถ่ายให้ชัดๆหน่อย อันนี้ผมเอาไปเติมสีฟันกับเติมสีแผลเป็นมาแล้วเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มีคาโนอีโดแรปเตอร์ผมก็ซื้อมา แล้วผมไม่ได้รีวิวนะครับอะโลซอรัสที่ผม repaint ไปแองคิโล ไทรแล้วก็สเตโกครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมซื้อมาเมื่อวานครับ ซื้อมาพร้อมกับบูตัวใหม่ครับ ซึ่งบูตัวเก่าผมขายไปแล้วครับ อันนี้เป็นบูตัวใหม่ ผมซื้อมาจากงานแฟร์ครับ ของ Premium Outlet อยุธยาครับ ซึ่งตัวนี้ผมซื้อมา 499 บาท ลดจาก 795 ถือว่าถูกมากเลยนะครับ มันเป็นงานโละครับ บางตัวลดเยอะ บางตัวลดไม่เยอะครับ ก็ลูกเล่นก็จะมีประมาณนี้นะครับ เนี่ยผมชอบลูกเล่นตัวนี้มากเลย นี่ครับ เนี่ยเอาหางลงแล้วก็หัวจะโขกครับ หัวจะหุบลงแล้วก็โขกครับ นี่ครับ ถ้าสงสัยว่า ผมเปิดอะไรอยู่ <laughs> ผมเปิดไอ้เถอเทอร์มอนคักอยู่นะครับ ไอ้พวกนี้ก็จะหมดไปแล้วครับ แล้วก็จะมีการนะครับที่ผม ซื้อมาจากไอ้ตัวที่มันเป็นไดโนเลเวลแล้วมันแถมมาให้นะครับ ก็จะมี ปาเล็กซี่ อาโลซอรัส อิโดแรปเตอร์ แล้วก็บูที่ผมบอกว่าซื้อตัวใหม่มานะครับ ไดเมโทดอน แล้วก็แพคีเซฟาโลซอรัส ก็ตามนี้นะครับ แล้วก็พวกหนังสือแล้วก็บทสวดมนต์ไหว้พระ ผมสวดทุกคืนนะครับ ตอนนี้เพราะว่ารู้สึกว่าผมเจอแต่เรื่องแย่ๆผมเลยสวด แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกทีเร็กกับอิโดมินัสจิ๋วนะครับ ผมเอามาตั้งโชว์2ตัว แล้วก็พวก Takara Tomy ที่ผมตั้งแยกไว้นะครับทีเร็กซ์อาโลซอรัส แล้วก็เจ้าโทโร่ แล้วก็เลโก้ทีเร็กที่ผม custom ไป อีโดมินัส ไทรเซราทอปส์ พวกตัวขนาดธรรมดานะครับ แล้วก็พวกทีเร็กตัวเล็ก อินโดมินัสตัวเล็กอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ไทแบ็คคิโอ สเตโก หุ่นยนต์ทีเร็กนะครับ แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ที่ผม custom นะครับ อันนี้ผม custom ด้วยรุ่นเบล 407 นะครับ อันนี้ ถ้าเห็นว่าทำไมมันแตกต่างกับที่ผมเคยรีวิวไป อันนี้ผมเอาไปดัดแปลงหลังรีวิวเสร็จนะครับ เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ ไม่มาก เนี่ยครับ ผมเอามาเติมสติกเกอร์อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ทำตรงนี้ให้มันมนๆลงครับ ผมอยากเอามาทำ stop motion มากเลย แต่งบผมไม่พอที่จะซื้อพวก background มานะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปอัปเดตของสะสมทั้งหมดที่ผมมีตอนนี้นะครับ ก็จะมี Mattel Lego แล้วก็ของอื่นๆอีกมากมายที่เป็น Jurassic World นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม